เพิ่มเพลงลงใน Facebook Profile ของเราทำได้แล้ว ไปดูกันเลยครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนึ่งด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการเพิ่มเพลงลงบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรากันเลยนะครับ ซึ่งในวิธีที่ครูหนึ่งจะนำมาแนะนำเนี่ย เราสามารถที่จะแชร์เพลงเอาไปลงในสตอรี่ Facebook ของเราก็ได้ด้วยนะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่ Play Store ไปที่ Play Store แล้วพิมพ์ในช่องค้นหา Facebook ให้เรามาดูตรงนี้ครับ ถ้าเครื่องของใครนะครับ มีคำว่าอัปเดตอยู่นะครับ ให้กดอัปเดตตรงนี้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าของใครนะครับ ไม่มีคำว่าอัปเดต แต่ว่ามีคำว่าเปิดแบบนี้นะครับ แสดงว่า Facebook ของเราเป็นเวอร์ชันล่าสุดแล้วนะครับ ถ้าเป็นเวอร์ชันล่าสุดแบบนี้แล้วนะครับ หลังจากนี้แล้วกดออกมาครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าของใครมีคำว่าอัปเดตให้กดอัปเดตซะก่อนนะครับ เมื่ออัปเดตเวอร์ชันล่าสุดแล้ว ให้ไปที่ Facebook หลังจากนี้แล้วนะครับ ให้ไปกดที่รูปโปรไฟล์ของเราครับ ตรงนี้ครับ เพื่อไปที่หน้าหลักของเราแบบนี้นะครับ หลังจากนี้แล้วเลื่อนขึ้นไป เลื่อนขึ้นไป ให้มาที่แถบด้านล่างแบบนี้ครับ มันจะมีคำว่ารูป อวตาร เพลง ตัวนี้ครับ ให้เรากดเข้าไปคำว่าเพลงครับ จะเข้ามาในหน้าขาวๆแบบนี้นะครับ บางคนก็จะมีเพลงให้เราเลยนะครับ ถ้าไม่มีเพลงโชว์ให้เราเห็นแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่มุมขวาบนครับ จะมีเครื่องหมายบวกอยู่แบบนี้ กดไปที่บวก เขาจะโชว์เพลงให้เราเห็นแบบนี้นะครับ เราสามารถกดทดลองฟังได้นะครับ ว่าเพลงนี้เสียงเป็นยังไงนะครับ ร้องแบบไหนนะครับ ก็กดปุ่มเพลย์ตรงนี้ได้เลยนะครับ แบบนี้ครับ เดี๋ยวหนึ่งกดให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ แบบนี้ครับ เราอยากได้เพลงไหนนะครับ ทีนี้เราก็เลือกได้เลยครับ หรือถ้าเราอยากได้เพลงที่นอกเหนือจากตรงนี้นะครับ เราก็สามารถพิมพ์ค้นหาชื่อเพลงได้นะครับ ให้ไปพิมพ์ตรงนี้ครับ แตะที่ตรงนี้ แล้วก็พิมพ์ชื่อเพลงลงไปนะครับ เราอยากได้เพลงอะไรเราก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะครับ ในที่นี้หนึ่งจะเลือกตาม list ที่เขาให้มาแบบนี้ก่อนนะครับ เราอยากได้เพลงอันไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับ เดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาเพลงจีบแล้วกันนะครับ กด ถ้าเป็นเครื่องหมายถูกแบบนี้แล้วครับ ให้เรากดย้อนกลับไป กดย้อนกลับไป แล้วให้เรา list หน้าจอของเราเนี่ยครับ กดให้มันแบบนี้ครับ ตอนนี้เรายังอยู่หน้าหลักของเรานะครับ กดเลื่อนลงมาครับ กดปัดลงมาให้มันมีลูกศรหมุนวนแบบนี้ครับ เป็นการอัปเดตระบบมันนะครับ พออัปเดตระบบเสร็จปุ๊บนะครับ เลื่อนขึ้นไปครับ เลื่อนขึ้นไป ให้เราไปที่แถบด้านล่างครับ กดไปที่เพลงเข้าไปเหมือนเดิมเลยครับ จะเห็นว่ามีเพลงที่เราเลือกเอาไว้เนี่ยครับมาแล้วเห็นไหมครับ แต่ก่อนที่มันจะมาได้ง่าย ๆ แบบนี้ครับ แนะนำให้ออกไปข้างนอกแล้วก็ไปปัด ที่หน้าหลักเราก่อนนะครับ มันถึงจะมาแบบนี้นะครับ ซึ่งใครที่เพิ่ง ใช้เป็นครั้งแรกนะครับ จะต้องปัดแบบนั้นนะครับ หลังจากนั้นแล้วมันจะเข้ามาง่าย ๆ แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราจะเอาเพลงไหนขึ้นไปที่หน้าโปรไฟล์หลักของ Facebook เรานะครับ ก็ให้เราแตะไปที่จุด 3 จุดที่เพลงนั้นครับ หนึ่งจะเอาเพลงน่ารักดีตัวนี้นะครับ แตะจุด 3 จุด แล้วมาที่ด้านล่างครับ จะมีคำว่าปักหมุดไปยังโปรไฟล์นะครับ แบบนี้นะครับ แตะไปที่ปักหมุดโปรไฟล์ เขาบอกว่าปักหมุดเพลงแล้วนะครับ กดย้อนกลับไป นะครับ เพลงตัวนี้ที่เราเลือกครับ ก็จะมาอยู่ที่หน้าโปรไฟล์ของเรานะครับ ทีนี้เพื่อนๆของเรานะครับ ที่เขาติดตาม Facebook ของเราอยู่ เขาก็จะมาเห็นว่าเราฟังเพลงนี้อยู่ เรามีเพลงแบบนี้อยู่อะไรเงี้ยครับ ก็ บ่งบอกถึงอารมณ์ความรู้สึกของเราได้เป็นอย่างดีนะครับ ก็เป็นการ เพิ่มเพลงเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของเราแบบนี้ครับ เราก็มีเพลงตรงนี้แล้วเห็นไหมครับ นะฮะทีนี้เวลาเขาจะฟังเพลงหรือว่าเราจะฟังเพลงนะครับ คนอื่นๆที่เป็นเพื่อนเราเนี่ยเขาสามารถกดตรงนี้ได้ แบบนี้นะครับแล้วก็กดปิดไปนะครับ แค่นี้เองครับ อันนี้เป็น วิธีการปักหมุดเพลง ลงบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเรานะครับ เรามาดูวิธีการเพิ่มเพลงลงในสตอรี่ของเราครับ เพื่อแชร์ออกไปที่สตอรี่นะครับ วิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับ ให้เรากดไปที่เพิ่มลงในสตอรี่ ไปที่เพลง เราจะเห็นรายการเพลงเหมือนกับที่เราเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์แบบนั้นนะครับ เราก็สามารถเลือกได้เลยนะครับ เราจะเอาเพลงไหนเราก็เลือกได้เลยนะครับในที่นี้ครูหนึ่งจะเอาลมหนาวนะครับ แตะไปที่ลมหนาว กด stop ก่อนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ทีนี้ เราก็จะได้เพลงที่มันอยู่ในสตอรี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะมาปรับแต่งสตอรี่ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้นะครับ เขาจะมีโหมดสำเร็จรูปให้เราเลือกเห็นไหมครับ ตามเนี้ยเราก็แตะไปเลือกนะครับ อัลบั้มเพลงเล็กลงนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเล็กลงเป็นสีดำหรือเป็นแบบนี้นะครับ เราก็เลือกไปครับว่าเราจะเอา อัลบั้มเพลงนะครับ ออกมาเป็นหน้าตาแบบไหนนะครับ เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับหนึ่งจะเอาภาพขนาดนี้แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ทีนี้เราก็กดเรียบร้อย เราจะเพิ่มเติมมีเพลงตัวนี้แล้วนะครับกำลังเล่นอยู่ด้วยนะครับ เราอยากจะเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ เป็นภาพเราเอง หรือว่าจะเป็นภาพอื่นๆที่เราต้องการก็เปลี่ยนได้นะครับ หรือจะเปลี่ยนสี ของภาพพื้นหลังตัวนี้ก็ได้นะครับ ให้เราแตะไปที่ตรงนี้ครับ เพื่อเปลี่ยนเป็นภาพ สำเร็จรูปที่เขาให้เรามานะครับเป็นสีเขียวเป็นสีส้มเป็นสีชมพูออกน้ำเงินน้ำเงินแบบนี้หรือเราจะเอาเป็นภาพเราเองก็ได้นะครับเราก็เลื่อนขึ้นไปครับ ในที่นี้ครูหนึ่งจะเอา เป็นภาพมอเตอร์ไซค์นี้แล้วกันนะครับก็จะประมาณนี้นะครับก็ได้ทั้งภาพแล้วก็มีเสียงเพลงด้วยนะครับนะฮะถ้าได้ตามนี้แล้วนะครับเราก็ ใส่ข้อความลงไปอะไรต่างๆของเรานะครับใส่สติ๊กเกอร์ใส่อะไรอันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยนะครับก็ปรับตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ หรือจะใส่เอฟเฟกต์ต่างๆนะครับก็มีให้เลือกนะครับเป็นการแชร์สตอรี่ตามปกติครับแต่ว่าข้อดีตรงนี้ก็คือเราสามารถไปเลือกเพลงที่เราต้องการเอามาใส่ได้เลยนะครับแบบนี้นะครับเมื่อได้ตามนี้เสร็จแล้วนะครับหลังจากนี้แล้วเราก็ไปกดที่แชร์สตอรี่ครับกดแชร์สตอรี่ นะครับก็เรียบร้อยแล้วครับวิธีการแชร์สตอรี่ด้วยเพลงที่เราเลือกในหมวดเพลงที่ Facebook เขาปรับระบบใหม่แล้วก็อัปเดตระบบใหม่ แบบนี้ให้กับพวกเรานะครับทีนี้ถ้าใครต้องการจะเปลี่ยนเพลงที่มันปักไว้ตรงนี้ครับวิธีการให้ทำดังต่อไปนี้ครับกดไปที่จุด3จุดครับ เลือกแทนที่เพลง เราจะเปลี่ยนเพลงนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับอ้าวเปลี่ยนเป็นเพลงจีบบ้างนะครับกดแตะ นะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับตัวเพลงจีบก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วทีนี้ไม่เอาและไม่อยากฟังเพลงหรือว่าไม่อยากปักหมุดตรงนี้แล้วนะครับจะเอาออกก็กดไปที่จุด3จุด กดเลิกปักหมุดโปรไฟล์ เพลงตัวนี้ก็ออกไปแล้วครับนะฮะเลื่อนขึ้นไปครับ ให้เราไปที่แถบด้านล่างนะครับ ไปกดที่เพลง เราจะเห็น list รายการเพลงต่างๆที่เราเลือกเอาไว้นะครับเราไม่อยากเอาไว้ในนี้แล้วเราอยากเอาออกหรือยกเลิกนะครับวิธีให้ทำดังต่อไปนี้ครับกดไปที่จุด3จุด ของเพลงนั้นๆครับแล้วกดลบเพลงจากโปรไฟล์ เพลงนี้ก็จะออกไปนะครับเหมือนกันครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาออกให้หมดเลยนะครับ ท่านผู้ชมจะได้เห็นเป็นแนวทางกันนะครับจุด3จุดกดลบเพลงจากโปรไฟล์ เนี่ยครับก็มีเพียงเท่านี้เองครับกดย้อนกลับไปครับ ทีนี้ที่หน้าโปรไฟล์ของเราก็จะไม่มีเพลงถูกปักเอาไว้แล้วเห็นไหมครับนะฮะ แล้วถามว่าถ้าเกิดว่าเรามีเพลงปักแบบนี้แล้วเรายังแชร์สตอรี่ที่เป็นเพลงได้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับกดเพิ่มสตอรี่ กดไปที่เพลง นะครับ เราก็ยังเลือกเพลงได้ตามปกติครับเห็นไหมครับเดี๋ยวครูหนึ่งจะเอาเพลงบนสุดอย่างนี้ก็ได้นะครับกดแตะ นะครับพอเลือกเพลงเสร็จปุ๊บนะครับ เราก็เลือกแบบครับเราต้องการให้ภาพออกมาเป็นแบบประมาณไหนนะครับเราก็เลือกได้เลยนะครับหรือ จะให้มีแต่เฉพาะภาษาอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าเพลงตัวนี้เขามีเนื้อเพลงมาให้ด้วยนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับแบบนี้นะครับ กดเรียบร้อย เลือกภาพครับ เลือกภาพ ครูหนึ่งเอาเป็นภาพอันนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เราก็เลื่อนได้นะครับ คำของเพลงหรือว่าอัลบั้มเพลงครับจะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ เมื่อได้ตามนี้แล้วนะครับ เราจะใส่อะไรเพิ่มเติมไหมเราก็แต่งเอานะครับ ตามนี้ครับเขาจะมีเครื่องมือมาให้นะครับ ถ้าโอเคแล้วเอาแบบนี้นะครับ ก็กดแชร์ไปยังสตอรี่ กำลังประมวลผลนะครับ เขาก็จะแชร์ออกไปนะครับ แค่นี้เองครับ ทีนี้พอเราออกไปที่หน้า ฟีดของเรานะครับ เจ้าตัวสตอรี่ของเราก็จะไปโชว์ให้กับบรรดาเพื่อนๆเราเห็นแล้วนะครับ กดย้อนกลับไป นะครับ เห็นไหมครับเนี่ยครับ อันนี้คือสตอรี่ของเรานะครับ แล้วก็สตอรี่ของพวกเพื่อนๆเราก็จะโชว์แบบนี้ครับนะฮะ ก็จะเห็นแล้วนะครับ พอเพื่อนเราเขาแตะเข้าไปดู เขาก็จะเห็นเนื้อเพลงและก็ภาพที่เราเลือกเอาไว้นะครับ
เห็นไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็สามารถเพิ่มเพลงลงใน Facebook Profile ของเราได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี ครูหนึ่งสอนดี
และยังมีเคล็ดลับและเทคนิคดีๆอีกมากมาย เลือกดูได้ที่ playlist ที่ช่องครูหนึ่งสอนดีได้เลยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมแชร์ออกไปแบ่งปันให้กับเพื่อนๆกันด้วยนะครับ จะได้เกิดประโยชน์กับเพื่อนๆร่วมกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ครูหนึ่งสอนดี สวัสดีครับ